QDHouse Flexible เลือกแบบบ้านแล้วร่วมสร้างบนที่ดินที่คุณพอใจ ในราคาที่คุณจ่ายได้ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ SenseNature หก นะครับเทศบาลตำบลสันทรายหลวงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นโครงการที่ใกล้เมืองที่สุดของเรานะครับ แต่ว่าปิดโครงการไปเรียบร้อยแล้วครับ หลังนี้นะครับ ก็ดูภายนอกนะครับเป็นแบบ Daisy นะครับ ModernDaisy แต่ว่าลูกค้าก็เปลี่ยนข้างในเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆแบบที่ผมจำแทบจะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันครับ อย่างที่บอกนะครับหลังนี้เป็นแบบ ModernDaisy นะครับฟังก์ชันของเขานะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำสองพื้นที่จอดรถครับ จุดขายของเขาหรือว่าแบบบ้านที่ทำไมคนถึงชอบ Daisy กันก็คือที่จอดรถ กว้างมากเพื่อนๆดู ความใหญ่ของเขานะครับ นี่ผมจอด เอส ยู วี เข้าไปหนึ่งคันแล้วอะดูดียังเหลือพื้นที่จอดหกล้อขนดินได้อีกคันหนึ่งนะเพื่อน แล้วก็พื้นที่ของเขานะ ใหญ่มากๆก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ แบบบ้านจะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ เป็นกล่องนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะ อันนี้ลูกค้าเขาเปลี่ยนตั้งแต่ exterior ไปถึง interior แต่ก็เกินกรอบที่เรากำหนดไปนิดนึง แต่ก็เราก็ทำใจนะครับ เพราะว่าเราอยากตามใจผู้อยู่อาศัยนะครับ ภายนอกมันก็เลยดูขาวๆนะครับ ขาวๆแบบไม่เหมือนแบบบ้านทั่วไปของเราเนาะที่จะมีแบบว่าผนังบางใบสีแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลแบบนั้นนะครับ ก็ไม่มีละ มันก็เลยทำให้ดูภายนอกมันดูจืดๆไปนิดนึง แต่มันก็ มีความมินิมอลสูงมากๆ คือมันขาวสะอาดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันครับว่าลูกค้าปรับฟังก์ชันอะไรบ้างครับ เนื่องจากว่าลูกค้านะครับอยู่บ้านตลอดทั้งวันนะครับทำให้เขาต้องการให้บ้านเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยที่เขาสามารถใช้สอยอะได้เยอะที่สุดนะครับเขาก็เลยทำเป็นระเบียงยื่นออกมาอีกหนึ่ง step นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วอะตรงเนี้ย มันก็จะไม่มีอะไรเป็นสนามหญ้านะครับ แต่เขาทำเป็นระเบียงออกมา เวลาวางบ้านที่เป็น ModernDaisy เข้าไปนะครับ ฝั่งที่เป็นที่จอดรถอะปกติก็จะเป็นถ้าลูกค้านึกภาพออกนะเดี๋ยวเรามี insert ให้ดูนะครับ ฝั่งที่เป็นโรงรถเนี่ยจะเป็นห้องรับแขก ห้องนี้คือห้องรับแขก ส่วนฝั่งนี้เป็นห้องนอน master bedroom นะให้เพื่อนจำกันได้นะครับ ฝั่งนี้เป็น master เนาะแต่เขาก็ปรับฟังก์ชันนะครับ ให้สลับกันนะครับ โดยตรงนี้ก็ทำเป็นชายขนาดใหญ่นะครับ สามารถนั่งชิลทานข้าวนอกบ้านได้นะครับ แล้วก็ ทำห้อง master bedroom อะครับ เป็นทางเข้าบ้านเป็นประตูแบบนี้นะครับ เปลี่ยนประตูเป็นแบบ เปิดกลางนะครับ ตอนนี้นะครับเราจัดเซตวัสดุออกเป็นสามเซตนะครับ ก็คือมี silver นะครับ gold แล้วก็แพลตินัมนะครับ SenseNature หก ของเราจะอยู่ในเซตของ โกลนะครับ ปกติแล้วอะโรงจอดรถเนี่ยจะเป็นเมทัลชีตนะครับ สีดำมุงทั้งหมดนะครับ บริเวณที่จอดรถก็คือเราทำที่จอดรถไว้ให้แล้วนะครับ ทีนี้ลูกค้าเขาก็อยากให้มันเย็นขึ้นนะครับ ก็เลยเปลี่ยนวัสดุจากเมทัลชีตเพียวๆนะครับ เป็นเมทัลชีตบวก พี ยู นะครับ แล้วก็ฟอยล์สะท้อนความร้อนนะครับ ก็จะเป็นลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะครับ ตัดกับโครงเหล็กของเราที่เป็นสีดำเนาะทำให้มันดูมีสไตล์ยิ่งขึ้นนะครับ เป็น pattern ในนี้เนาะเป็นลักษณะเหมือนระแนงนะครับ ทีนี้ทางเข้าบ้านนะ ก็จะ ตรงเข้าไปแบบนี้เหมือนคล้ายๆปกติเลยครับ แต่จริงๆ Daisy ของเรา ModernDaisy กับ Daisy เนี่ยจะเข้าทางข้างนะ แต่ลูกค้าเปลี่ยนให้มันเข้าทางหน้านะครับ เดี๋ยวไปชมด้านในเลย เข้ามาที่ตัวบ้านนะครับ ที่บอกว่าเป็น living room ด้านหน้านะครับ สิ่งที่เพื่อนๆสังเกตเห็นก็คือพื้นนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นเซตของโกเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้พื้นตรงนี้นะครับ เราจะใช้เป็นแกรนิโต สีครีมขนาด หกสิบคูณหกสิบ นะครับ แต่ลูกค้าต้องการพื้นที่นุ่มๆ เดินสบายเนื่องจากอยู่บ้านทั้งวันนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็น เอส พี ซี ยี่ห้อ Cotto Light นะครับ ก็จะได้สีประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ คือไม่ได้สีเดียวกันทั้งบ้านนะ แต่ละห้องจะอีกเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เราเป็นฝ้าหลืบเนาะ ย้ายฝ้าหลืบจากตรงนู้นมาตรงนี้ ก็คือจากห้อง living room เดิมมาห้อง living room ใหม่นะครับ แล้วก็ซื้อไฟมาให้เราเปลี่ยนเนาะ ตรงนี้เปลี่ยนสีได้ด้วยนะเพื่อนดู นะ ปิดเปิดแต่ละครั้งมันจะเปลี่ยนไปสามสีนะครับ จะมีสี cool สี warm แล้วก็สี natural white นะครับสามสี ก็น่ารักดีนะครับ ทีนี้โถงตรงนี้ก็คือโซฟาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนู้นก็เป็นทีวีนะ กว้างมากนะ กว้างสี่เมตร เพราะว่าห้องนอนปกติมันสี่เมตรไงเพื่อน เนี่ยกว้างสี่เมตร มันก็เลยดูแบบโหใหญ่มากเลยครับ ทีนี้แบบบ้านของเราที่เป็น ModernDaisy นะครับ ก็ยังคงทิ้งเอกลักษณ์เดิมไว้นะครับ เอกลักษณ์เดิมก็คือแผนที่กลางบ้านนะเดี๋ยวผมพาชม ครับสำหรับแผนที่กลางบ้านนะ เป็นพื้นที่ประมาณสองเมตรคูณสามเมตรตรงนี้ ไว้เชื่อมเพื่อนๆนะครับ ไปยังฟังก์ชันต่างๆของบ้านนะครับ ก็คือห้องนอนห้องต่างๆเนาะแล้วก็เป็นห้องครัวนะครับ ห้องน้ำเนี่ยจะเชื่อมกันด้วยแผนที่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของแบบบ้าน Daisy หรือว่า ModernDaisy ของเราเลยครับ เริ่มกันที่ห้องนอนห้องนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าลูกค้าใช้เป็นห้องอะไรเนาะเพราะว่ามันเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือเอา living room มาผสมกับโถงทางเดินเนี่ยมันก็เลยใหญ่มาก ประมาณห้าเมตรนะเพื่อน ห้าเมตรบวกๆใหญ่มากครับ แต่ก็ยังไม่ใช่ห้อง master bedroom นะครับ เนื่องจากว่าไม่มีห้องน้ำในตัวนะ แต่ว่าลูกค้าก็เลือกปู เอส พี ซี อีกสีหนึ่งนะครับทำให้ห้องนี้ดู homey มากๆ แล้วก็อยู่บริเวณหน้าบ้านด้วยนะ ตรงนี้เราก็จอดรถเนาะ เนี่ย จริงๆสามารถใช้เป็นห้องรับแขก วี ไอ พี ได้เลยนะอันนี้ ผมยังเดาไม่ถูกนะว่าลูกค้าใช้ทำอะไร นี่เห็นปะ ใหญ่มากนะเพื่อน ต่อไปไปชมห้องนอนห้องที่สามนะครับ ซึ่งเราก็จะเดินผ่านแผนที่ตรงนี้นะแผนที่กลางบ้านเนาะเพื่อเข้าไป ห้องนอนห้องนี้จะอยู่ปีกขวาของบ้านนะครับ เป็นห้องที่ขนาดกำลังพอดีสามารถใช้นอนได้จริงๆครับ ครับห้องนี้ขนาดนะครับจะอยู่ที่สามคูณ สามจุดห้า เมตรนะครับก็จะเห็นว่ามันใหญ่พอที่จะเป็นห้องนอนจริงๆจังๆได้เลยนะครับ แล้วก็มีหน้าต่างนะครับ หรือว่าช่องแสงขนาดใหญ่นะครับ อยู่ข้างๆ ทีนี้ห้องนี้มันจะเชื่อมกับโถงทางเดินด้านข้างที่อยู่ข้างบ้านนะครับ ต่อไปนะครับเป็นห้องนอน Master Bedroom นะครับผมเลือกรีวิวอันสุดท้ายเนี่ยเพราะว่ามันพิเศษจริงๆนะครับลูกค้าจัดฟังก์ชันได้อย่างสวยนะครับแล้วก็เอา position ของเขามาอยู่ด้านหลังตามหลักฮวงจุ้ยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ นี่เข้ามาถึงห้อง Master Bedroom แล้วนะครับก็จะเห็นว่าห้องก็ไม่ได้แบบใหญ่เวอร์วังอลังการเหมือนห้องแรกที่เราพาไปดูนะแต่ว่าขนาดเนี่ยสามารถวางเตียงหกฟุตได้แบบสบายๆนะครับเพราะว่าลูกค้าเขาเลือกจัดฟังก์ชันนะครับเพิ่มเข้ามาก็คือฟังก์ชันห้องแต่งตัวนะครับนี่ในนี้ปรึ๊บ นี่ ขนาดเคลียร์ในจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบเซนนะครับแล้วลูกค้าก็จะ built-in ไว้ไว้ใส่ตู้เสื้อผ้าข้างในนะครับก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆนะครับทีนี้ห้องน้ำในตัวก็อยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆก็คือปลายเตียงเลยเนาะนี่มาดูกัน เหมือนเดิมนะครับห้องน้ำก็ขนาดเป็นขนาดมาตรฐานนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกกระเบื้องตรงนี้นะครับ shower นะครับแล้วก็พื้นบ้านได้ตามปกตินะครับทีนี้ฟังก์ชันของเขาก็เรียงเหมือนเดิมเลยเพื่อนคือไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากนะเพราะว่าต้องบอกว่าห้องน้ำที่เรามีตอนนี้มันเป็นห้องน้ำที่ค่อนข้างลงตัวแล้วนะครับแต่ลูกค้าสามารถเติมแต่งความเป็นตัวเองนะครับก็คือใส่ กระเบื้องตามที่เขาชอบเข้าไปได้นะครับก็จะมี สุขภัณฑ์นะครับอ่างเป็น American Standard ก๊อก American Standard นะครับแล้วก็ โถก็เป็น American Standard นะครับมาพร้อมกับ rain shower นะครับที่เราจะอาบน้ำท่ามกลางสายฝนได้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดอ่าเปิดเขาเล่นครับไม่เปิดไปชมห้องต่อไปนะครับอันนี้ก็โอ้โหอลังการงานสร้างจริงๆเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ห้องสุดท้ายที่ใหญ่อลังการอยากชมนะ ต้องบอกกันนะครับว่าจริงๆแล้วห้องครัวเดซี่ของเรามันใหญ่โดยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ ก็คือมีขนาดถึง ห้าจุดสาม เมตรนะเพื่อนเพื่อนจำได้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องครัวของหลังนี้กันว่าลงตัวแค่ไหนนะครับ ทางเข้าห้องครัวนะครับ ลูกค้าใช้เป็นบานผลักนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เซนนะครับ เปิดเข้ามานะครับ ก็จะเจอกับห้องครัวขนาดใหญ่มากนะครับ เคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L นะครับ ลูกค้าเลือกที่จะปรับวัสดุนะครับ ตามที่เขาแบรนด์ที่เขาชอบนะครับ เนื่องจากลูกค้าเป็นสาย cooking นะครับ สายทำกับข้าวเนาะ ก็เลยอยากแต่งบ้านให้มันดูแบบว่าแบบ ผู้ดีผู้ดีนิดนึงนะ ก็เลยเลือกเป็นหินแท้นะ วางบนพื้นนี่เลยดูดิสวยมาก นี่ แล้วก็ ฮูดดูดควันก็ซื้อมาเองนะครับ เราเราอนุญาตให้ซื้อมาเองได้นะครับ ถ้ามันเป็นโครงการที่เราแถมอยู่แล้วเนาะ บางโครงการที่เรามีฮูดดูดควันแถมให้เราก็จะมีส่วนลดให้นะครับ เตาก็เอามาเองนะครับ ลูกค้าซื้อมาเอง ซิงค์ก็ซื้อมาเอง หน้าบานก็ซื้อมาเองนะครับ มันก็จะตรงสไตล์ที่ลูกค้าชอบนะครับ เพราะว่าเราอยู่เอง เราก็ต้องใช้เอง เราก็ต้องเอาที่เราชอบที่สุดนะครับ เพราะว่าบ้านเนี่ยจะสะท้อนรสนิยมในตัวคุณ จากระดับครัวด้านบนนะครับ ก็จะมีระดับด้านล่างนะครับ เป็นโซนที่สำหรับแบบว่าไว้เตรียมของไว้ทำอะไรหรือว่ารับประทานอาหารตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งลูกค้าก็เชื่อมต่อกับโซนหลังบ้าน ด้วยการทำประตูกระจกตรงนี้นะครับ นี่ข้างหลังลูกค้าจะแต่งเป็นสวนนะครับ ปลูกต้นไม้สวยๆตรงนี้นะครับ ดูแบบว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับ ก็ทำให้เรามีความ privacy สูงนะครับ บ้านเดี่ยวเนาะ มันต้องเดี่ยวจริงๆ มันต้องมีความเป็นส่วนตัวจริงๆ ถึงจะเรียกว่าบ้านเดี่ยวได้นะครับ ช่องแสงนะครับ ด้านนี้ก็จะมีนี่ ช่องแสง ข้างหลังนี่จะเห็นท้องนาข้างหลังนะครับ มีวิวแบบต้นมะพร้าวด้วยนะครับ ชิลมากนะครับ ใส่มุ้งลวดให้เรียบร้อยแล้ว เพิ่งสังเกตเห็นนะ ตรงนี้มีจุดทีวีด้วยนะ แปลว่าลูกค้าดูทีวีในห้องครัว <laughs> เท่มาก ชอบ ก็เดาได้ว่านะครับ ลูกค้าจะเอาโต๊ะกินข้าวไว้ตรงนี้นะ จริงๆผมก็มีข้อบกพร่องนะ ผมไม่รู้นะว่าลูกค้าทำฟังก์ชันอะไรยังไง ผมก็เข้ามาดูพร้อมเพื่อนๆนั่นแหละ ก็คือตอนนี้เรามีการปรับแบบนะครับ โดยให้ลูกค้าเนี่ยคุยกับสถาปนิก และก็วิศวกรโดยตรงนะ บางทีฝ่ายขายอาจจะไม่รู้นะครับว่าลูกค้าปรับอะไรบ้าง ปรับเพื่ออะไรต้องการอะไรเนาะ แต่เราก็ present แล้วก็พาให้ดูพากันรีวิวนะครับ ให้มันได้ mood ได้อารมณ์นะครับ ต่อไปเป็นห้องที่สำคัญมากๆ แต่หลายคนคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีไหมมันจำเป็นไหมนะครับ ก็คือห้องซักผ้านะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ปีกขวาของบ้านนะครับก็จะมีตรงนี้จริงๆมันเป็นโถงทางเดินข้างบ้านนะครับที่จะเชื่อมเพื่อนๆนะจากที่จอดรถอะเดินเข้ามาหลังบ้านนะแต่ลูกค้าเปลี่ยนตรงนี้ เป็น laundry นะครับหรือว่าโซนซักผ้านะครับโซนซักล้างของเราเนี่ยดูดิใหญ่มากเลยตากผ้านี้ได้เลยค่ะเพื่อน ดูดิชิลมากนะครับแล้วก็เพิ่มช่องแสงตรงนี้ด้วยนะ แบบว่าอยากให้ลมหลังบ้านพัดไปหน้าบ้านเนาะนี่ ปึ๊บอ่าก็ ตรงนี้ก็มีน้ำดีน้ำทิ้งปลั๊กไว้ให้นะครับตามมาตรฐานของเราเนาะ ก็สามารถวางเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าตรงนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่าลูกค้าจัดฟังก์ชันได้ลงตัวอันนี้เราจะพบลูกค้าที่เขาแบบว่าเคยมีบ้านมาแล้วเนาะจะรู้ว่าเฮ้ยขาดอะไรเติมอะไรซึ่งเราก็ตามใจนั่นแหละทำให้ลูกค้าได้บ้านที่ดีที่สุดสำหรับเขาณตอนนี้นะครับ หลังบ้านนะครับเราก็แถมถังเก็บน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตรไว้ให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรงนี้ลูกค้ามองว่าเฮ้ยมันน่าจะแบบดูแลยากเนาะก็เลยเทปูนเพิ่มไปเลยนะตรงนี้ก็เลยเป็นพื้นที่หลังบ้านที่ค่อนข้างลงตัวนะถ้าแดดดีๆแดดจัดๆอย่างตรงนี้หลังบ้านเป็นทิศตะวันออกเนาะก็สามารถมาซักผ้าได้นะครับแล้วก็เอาผ้ามาตากตรงนี้ก็ได้ถ้าอยากแบบให้เสื้อผ้าเราอาบแดดนิดนึงนะครับก็มาตรงนี้ได้เนาะถือว่าเป็นเป็นการจัดฟังก์ชันที่ลงตัวมากนะครับพื้นที่แทบจะแทบจะไม่ปล่อยให้หลุดรอดไปทำอะไรไร้สาระเลยเพื่อนทุกพื้นที่ที่จัดมามีสาระหมดเลยนะครับต่อไปผมจะพาไปรีวิวสวนหลังห้องนอน master นะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ อย่างที่บอกนะลูกค้าทำประตูตรงนี้นะเพื่อนดู นี่ปึ๊บ ตรงนี้เป็นประตูที่เชื่อมจากห้องรับประทานอาหารห้องครัวและออกมา ด้านหลังนี้ได้เนาะซึ่งก็เป็นสนามหญ้านะครับและที่สำคัญก็คือมันใกล้กับห้องนอน master bedroom นะ นี่อันนี้คือห้องนอน master นะครับถ้าปลูกต้นไม้เนาะเป็นไม้ประธานหลังบ้านตรงนี้เนาะทำที่นั่งจิบกาแฟ ชมท้องนาข้างหลังบ้านโหชีวิตมันแบบชิลจริงๆนะครับเพื่อน ก็ถือว่าเป็นการปรับฟังก์ชันที่ลงตัวแต่สิ่งนี้จะมีไม่ได้เลยนะถ้าเราไม่ตามใจลูกค้านะครับ <laughs> เราตามใจลูกค้ามากๆแล้วถึงมีฟังก์ชันนี้ขึ้นมาได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าบ้านเดี่ยวชั้นเดียวเนี่ยจะให้มีฟังก์ชันแน่นขนาดนี้มันเป็นไปได้ยากมากนะครับสำหรับการทำบ้านหรือว่าทำที่อยู่อาศัยที่เป็นเชิงอุตสาหกรรมนะมันทำได้ยากมาก แต่เราก็ต้องมีให้ลูกค้านะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องของรสนิยมนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตการอยู่อาศัยที่ ซื้อหลังนึงอ่ะมันอยู่ยาวๆอ่ะเพื่อนก็เลยต้องตามใจลูกค้าเป็นพิเศษหน่อยนะครับต่อไปนะครับจะพาไปชมพื้นที่นอกบ้านที่มันเหลือนิดนึงนะครับที่สามารถปรับเป็นฟังก์ชันอะไรได้อีกนะเดี๋ยวไปชมกันครับ พื้นที่ด้านข้างนะครับเราก็ มีไว้ให้พอสมควรนะครับก็ไม่ได้เล็กนะกว้างประมาณเมตรกว่าๆเนาะ นี่ก็บ้านเดี่ยวก็เดี่ยวจริงๆครับห่างกับเพื่อนบ้านเนาะไม่ได้ชิดกัน ตรงนี้อาจจะเลือกปลูกเป็นไทรเกาหลีนะครับยาวมาได้นะครับ ยาวออกมานะปุ๋ยลมเย็นมากเลย สุดๆไปเลย ซีซั่นถัดไปนะครับหรือว่าแบบถัดไปที่เราออกขึ้นมาเนี่ยครับตอนนี้จะมีเพิ่มมาเยอะมากเลยเราก็ เล็งเห็นความสำคัญนะครับทางผู้บริหารเขาเล็งเห็นความสำคัญของ การทำบ้านลักษณะที่มีพื้นที่ส่วนตัวมีโซนมีมุมให้บุคคลในบ้านเนี่ยครับเขาได้อยู่กันมีพื้นที่ส่วนตัวให้ของแต่ละคนบ้างครับไม่ใช่ว่าทุกคนต้องมารวมมากองกันอยู่นะครับซึ่งถ้าใครชอบบ้านแบบนี้เวแบบนี้ก็มาแบบนี้เลย นะครับหรือว่าใครไม่ชอบก็อาจจะเป็นบ้านที่แบบทำให้ทุกคนมารวมตัวกันได้นะครับซึ่งเราก็มีให้เลือกกว่าสามสิบแบบนะครับ ครับซึ่งบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะเวลาเราทำเนี่ยมันก็ฟังก์ชันมันก็วนอยู่อย่างนี้เพื่อนบอกตรงว่ามันวนอยู่แบบนี้แหละเราก็เริ่มต้นที่ห้าสิบตารางวาเนี่ยนะครับเราจะจัดฟังก์ชันให้มันเป็นสามนอนสองน้ำสองจอดถือว่าเป็นฟังก์ชัน basic นะครับในครั้งถัดไปเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันที่เป็นสามนอนสามน้ำนะครับ ให้มีห้อง master bedroom อ่ะหรือว่าห้องที่มีห้องน้ำในตัวสองห้องไปเลยนะครับเพื่อเผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยมีลูกในอนาคตเนาะเพื่อลูกของเพื่อนๆก็อาจจะแบบว่าอยากอยู่อยากแต่งตัวในห้องส่วนตัวไม่อยากจะเดินออกมาด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันดูไม่ privacy เนาะแล้วก็มีประโยชน์ในระยะสั้นก็คือเวลาแขกเวลาญาติอะไรมานอนที่บ้านเขาก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวไม่วุ่นวายนะครับซึ่งอยากให้เพื่อนๆนะครับรอชมบ้านเราใน section ถัดไปว่าเฮ้ย เดี๋ยวนี้เขามีแบบนี้แล้วนะถ้าใครเบื่อแบบว่า สามนอนสองน้ำสามนอนสองน้ำนี่มาเลยครับมาหาที่เรา QDHouse นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากมีบ้านสักหลังหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับหรือว่าอยากจะ มาตั้งหลักปักฐานที่จังหวัดเชียงใหม่นะไม่ว่าจะมาจากกรุงเทพหรือมาจังหวัดอื่นๆนะครับซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่น่าอยู่มากๆนะครับ อาหารการกินอะไรในครบครันนะครับแล้วก็เป็นเมืองแห่งเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เป็นเมืองแห่งที่อยู่อาศัยนะเพื่อนๆสามารถนัดผมนะครับมาชมโครงการเรามีตรงไหนบ้างนะตอนนี้เรามีที่ สารภีนะครับสันทรายท่ารั้วนะครับดอยสะเก็ดนะครับแล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือสันกำแพงซึ่งผมว่ามันแทบจะรอบเมืองเชียงใหม่นะครับขาดแค่หางดงอย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็อาจจะมีในอนาคตนะครับก็มีการเสนอเข้ามามีการพูดคุยกันของทางผู้บริหารนะครับว่าจะเพิ่มโซนนั้นโซนนี้ดีไหมซึ่งต่อไปเราจะมีบ้านให้เลือกเยอะมากๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็เยอะอยู่แล้วนะเป็นสองร้อยกว่ายูนิตที่มีให้ลูกค้าเลือกนะครับขนาดที่ดินนะครับมีให้เลือกตั้งแต่ห้าสิบตารางวานะครับจนไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวานะซึ่งแล้วแต่ตามงบประมาณนะครับซึ่งเรามีตั้งแต่หนึ่งล้านไปปลายมากๆนะครับจนไปถึง สามสี่ ล้านก็มีนะครับขึ้นอยู่กับแบบบ้านและก็ขนาดที่ดินที่ลูกค้าเลือกนะครับ อย่างที่บอกในต้นคลิปนะเรามีในส่วนของการแบ่งเซตของวัสดุนะครับซึ่งแต่ละเซตก็จะต่างกันนะครับในเรื่องของวัสดุเช่นอาจจะมีเป็นพื้น เอส พี ซี แบบนี้ให้เลยในเซตที่เป็นเซตสูงสุดนะครับโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องมาต่อเติมเพิ่มนะครับแล้วก็วัสดุต่างๆที่เป็นวัสดุตกแต่งแล้วก็อาจจะเปลี่ยนให้มันแตกต่างกันนะครับบางคนก็แบบว่าเฮ้ยอยากได้วัสดุแบบธรรมดากลางๆไม่ได้แบบหรูหรามากนะครับแต่บางคนก็ชอบหรูหราชอบจบอย่างพื้น เอส พี ซี เนี่ยมันนุ่มเท้าเนาะแล้วมันก็ทำให้เราแต่งบ้านได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเอา วัสดุไม่ว่าจะเอาเฟอร์นิเจอร์อะไรมาวางเนี่ยมันก็ดู match ดูเข้ากันไปหมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมัน safety ด้วยนะครับเวลามีลูกเล็กเด็กแดงมีคน ผู้อยู่อาศัยที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ค่อนข้างมีอายุแล้วเนี่ยครับเวลาเขาล้มเขาอะไรเงี้ยครับมันจะไม่เจ็บเหมือนเป็นพื้นกระเบื้องนะครับก็ท่านเพื่อนนะครับอยากมาชมบ้านก็สามารถโทรหาผมนะครับวสิน QDHouse นะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับตอนนี้เราก็มีหน้าเพจ Facebook ให้ดูด้วยนะครับก็คือเป็น Facebook QDHouse Property ต้องการบ้านเชียงใหม่แจ้งไว้ที่ QDHouse Property ก็เข้าไปชมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมช่อง YouTube ของเรานะครับตอนนี้จะพัน sub แล้วเนี่ยเตรียมเตรียมจุดพลุแล้วเพื่อนก็เราก็พยายามปั้นขึ้นมานะครับทำขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนเห็น ว่าเรามี product มีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับเราก็จะสอดแทรก ไม่ว่าจะเป็นความฮาความสนุกเข้ามาในช่องด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ QDHouse Property สวัสดีครับต้องการบ้านแจ้งไว้ที่นี่แล้วจะมีบ้านดีๆให้คุณเลือก